ทีนี้ต่อมานะครับ กรณีที่ ลูกค้าเนี่ยเป็นสมาชิกแล้วก็เติมเงินกับแคชเชียร์เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถใช้ยอดเงินที่เติมแล้วเนี่ยมาชำระเงินที่ kiosk ได้ หรือว่าก็ไปชำระเงินที่แคชเชียร์ได้เช่นกันนะครับ โอเค ก็ทำการสั่งสินค้าตามปกติได้เลยนะครับ อะไรก็ได้ เสร็จแล้วกดชำระเงินครับ ชำระเงินอีกครั้งครับ ใส่สมาชิกหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่อันนี้ลองใส่ก็ได้ครับ โอเคตกลง กดชำระเงิน โอเค การชำระเงินเนี่ยครับ ถ้าเราจะชำระเงินด้วยเงินในระบบนะฮะ ให้เราเลือกที่บัตรเงินสดครับ กดได้เลย ต่อมาให้เราสแกนได้เลยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ได้รับใบเสร็จเราก็รอรับอาหารได้เลยนะครับ แบบนี้